สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม เข้าสวนอีกเหมือนเดิมอุ้ย อากาศ น่า น่านอน <laughs> แดดกำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาวเพื่อนๆเอ้ย ดูดิ ดูดิ ฟินเวอร์เลยเพื่อนๆ สวยไหม ทำงานเหนื่อยๆ นั่งพัก เห็นวิวสวย บรรยากาศสวย ก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี โอ้ย เพื่อนๆเลย เดี๋ยวเดินชมสวนก่อน แล้วค่อยเข้าบ้านกินข้าวเนี่ย วิวร้อยล้านเลย เดี๋ยวต่อไปก็จะ ตอนนี้ขาวๆ ต่อไปก็จะแดงเต็มต้นเลยนะคะ เชอรี่ โอ้ย เพื่อนๆ เนาะถ่ายแล้วถ่ายเลย เอาอัปเดตผลไม้ให้ดูหน่อย อันนี้เคอร์เรนสีดำนะคะ ยังไม่มา ยังไม่มี ยังไม่มีลูก โอ้ย อันนี้เหี่ยวแท้ เดี๋ยวรดน้ำก่อน อันนี้กูดเบอรี่ เอ้ย เอ่อบลูเบอรี่นะคะ โอ้ย เพื่อนๆ เหี่ยวแท้นี่ ต้องการน้ำ เวลาฝนไม่ตกก็ไม่ตกเลยนะเนี่ยดูต้นพรุนป่านั้นจากดอกสีม่วงๆ ตอนนี้เปลี่ยนใบสวยแล้วนะ พาไปดู อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่นับดูเด้อผลไม้บานใหญ่ นับไม่ถ้วน สตรอเบอรี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ตอนแรกเห็นแต่หญ้า ตอนนี้เห็นแต่สตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างสวน จะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวา <laughs> เริ่มต้นคลิปอยู่ตรงกลางระหว่างสวน ไปทางไหนก่อน ไปทางนู้นเนาะ เดี๋ยวกลับมาค่อยไปหน้าบ้านไปดูองุ่นเนาะ ไปทางนี้ <laughs> อยู่ตรงกลางระหว่างสวนไปไม่ถูกอันนี้คือแรนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสีขาวน่ะ จะมีสีแดงที่ยายกินวันนั้นนะโอ้ยพูดถึงแล้วก็อยาก สีแดงแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีดำนะคะ นี่อันนี้สีแดงนะคะ คือแรนที่ยายกินเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนมะขามวันนั้นน่ะนะ นี่อันนี้สีดำที่ยายถ่ายให้ดูใต้ต้นเชอรี่เมื่อกี้ แล้วก็มาอันนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเคอร์เรนสีดำผสมกูดเบอรี่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู อันนี้ผสม ก็คือ เคอร์เรนสีดำ ผสมไอ้มะยม มะยมฝรั่งอะนะ เนี่ยผสมตัวนี้ ปีนี้ไม่ค่อยออกดอกไม่ค่อยดกก็ ไม่เป็นไรหรอก ดกมาก็กินไม่หมด มาเดินชมมัน อันนี้เชอเชอรี่สีเหลืองนะคะ ปีนี้โอ้โห ออกดอกเต็มต้นเลย นี่เนี่ยป่องๆอย่างนี้มันน่าจะติดลูกอยู่ โอ้ยเที่ยงแล้วเพื่อนๆ <laughs> เที่ยงแล้ว แอปเปิลแถวนี้ไม่ออกดอกเลยปีนี้ นี่ ต้นนี้ออกดอก อืม สวยเนาะ อู้ข้างหลังนี่ออกดอกหมด ข้างหน้านี่ไม่ ข้างหน้านี่ไม่ออกดอก ข้างหลังนี่ออกดอก แต่ก่อนก็ต้นแอปเปิลหมดแหละแถวนี้ แต่ว่า มันแก่แล้วก็ ถอน ตัดทิ้งมั่ง ตัดทำฟืนมั่ง อุ้ยเพื่อนๆ โชคดีมากเลย เดินมาข้างหลังเนี่ย อุ้ยนี่สวย เฮ้ยมาเจออะไรสวยๆงามๆ อุ้ยนี่ สวยไหม ไม่รู้ว่ามันบานด้วยนี่อุ้ยอันนี้ลูกใหญ่ บานใหญ่กับลูกใหญ่ สวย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  โอ้ยนี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่เออ มีลูกทุกทุกต้นเลย ข้างหลังนี่มีลูกทุกต้นเลย ถ้าออกดอกก็จะติดลูก ข้างหน้าไหมโอ้ย ดูสิ ดูสิเพื่อนๆดูสิ โอ้ยจะไปถึงหน้าบ้านไหมวะเนี่ย มาเจอดอกไม้ หยุดตรงดอกไม้ อือสวยอ่ะ ชมพู สวยเนาะ อุ้ยข้างหลังนี่บานเต็มต้นเลย ถ้ามันบานไปมันก็จะออกเนี่ย ตอนมันตุ่มๆสีชมพูสุดยอด สวยสวยสวยไปต่อไปต่อ พาดู นี่เออ ว่าไม่มีว่านึกว่าจะไม่มีแอปเปิลนะ นึกว่าจะไม่มีแอปเปิลให้กินละแค่นี้ก็พอกินอยู่ สวยๆพูดถึงแอปเปิล <laughs> ไม่ได้เปิดดูเลยในถังเป็นไงอะ ในถังเราเป็นไงอะ ที่เก็บไว้น่ะโอ้หกเดือนแล้วนะเนี่ยครึ่งปีแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ถ้าไม่ลืม อันนี้วอลนัท ดูวอลนัทออกดอกเป็นอย่างนี้เพิ่งรู้นี่เอง อุ้ยนุ่นเชอรี่สีเขียว เชอรี่เปรี้ยวโอ้นี่นี่ โอ้ยดอกฟันสิงโตแก่หมดแล้วเนี่ย แก่แล้วนี่เป็นเมล็ดแล้ว ที่ยายมาเก็บไปทำน้ำผึ้ง ว้ายสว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 ย สวยไม่บรรยะบรรยังพรุนเริ่ม ออกดอกหมดแล้ว นี่โอ้ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลย อีกต้นชดเชยชดเชยอีกต้นหนึ่งตาย ต้นนี้ให้ออกดอกเยอะๆติดลูกเยอะๆนะ โอ้ ส่วนอันนี้ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่นะคะเนี่ย ดงแบล็คเบอร์รี่ขุดๆถมๆทิ้งไว้นะคะแบล็คเบอร์รี่ด้านนู้นก็ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่เก่าแก่เนี่ยมันไม่ทำความสะอาดยากยายก็เลยขุดไปปลูกที่สวนเนาะ นี่ มัน อยู่ในนี้ตั้งนานแล้ว เฮ้ยดู ดูดูมันขึ้นเองนี่ พรุน <laughs> ตัดต้นมันทิ้งแถวๆนี้แหละต้นมันนี่ไง ตัดต้นมันทิ้งอันนี้มันขึ้นจากเม็ดนะเนี่ยเพื่อนๆเออเฮ้ยดูดิ อยู่มันติด <laughs> ขึ้นจากเม็ดเลยเฉยเลยอ่ะดูเลย มันอยากขึ้น เดี๋ยวมารอดูกันมันจะติดลูกไหม บรรยากาศนะเพื่อนๆด้วย ฟินเวอร์ สวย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  โอ้ย โอ้ถ้าติดหมดนะเพื่อนๆเอ้ยอันนี้นะ คุ้มมากเลยต้นเล็กแต่แฟนยายซื้อมาปลูกอีกแล้วปีที่แล้วเออปลูกเพิ่มอีก ปีที่ปีก็สองปีที่แล้วต้นหนึ่งต้นหนึ่งปีที่แล้วต้นหนึ่ง เนาะ อืม ดอกไม้ป่า เห็นปะ <laughs> ดอกไม้ป่าขึ้นเองก็สวยนะคะดอกไม้ป่า ไปต่อไปต่อตรงนี้เป็นดงดอกไม้สีเหลืองนะคะนี่ <laughs> ดอกไม้สีเหลือง โอ้อันนี้มันก็มีมั่งอยู่นี่ ดีแล้วมันไม่ออกมันไม่นั่นเยอะมันจะได้ลูกใหญ่ๆนี่ มันยังไม่บาน มีแค่นี้ก็โอเคอยู่ ถ้ามันออกดอกเยอะมันติดเยอะมันไม่โต อุ้ยนู่นตรงโน้น ดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่ ต้นนี้ต้นโน้นต้นโน้นต้นโน้นไม่ต้นโน้นไม่ออกดอกอันนี้ เอ่อแอปเปิลอันโน้นลูกแพรอันโน้นแอปเปิล ว้ายเพื่อนๆเอ้ยดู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 อันนี้แฟนยายตัดกิ่งข้างบนมันออก ว้าย โอ้ยเพื่อนๆสะอ่อนนี่มาปูเสือนอนใต้นี่นะ สุดยอดเลย มันดีอย่างนะมันไม่มีสัตว์มีพิษมันไม่มีงูไม่มีอะไรนะเพื่อนๆมันก็เลยแบบอืมเดินแบบฟินสบายเท้าสบายใจอะนะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย โอ้ย ช่วยยายสะออนหน่อยเลยเพื่อนๆเลย โอ้ย เนาะขนาดเห็นทุกวันยายคิดดูเพื่อนๆแบบว่า เออ คนที่ไม่เคยเห็นนะเนาะ บ้านเราอะเนาะ นึกภาพเอาเด้อบ้านเราอากาศร้อนๆเนี่ยอากาศเย็นๆถ้าบ้านเราก็โอ้โหไม่มีไม่อยากจะเดินเนาะบ้านเรา มันร้อน แต่อันนี้อื้อ โอ้ยเพื่อนๆไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอุ้ย นั่งอยู่ใต้ร่มกินส้มตำนะ สุดยอด พูดถึงแล้วก็หิวข้าวแล้ว <laughs> ตำส้มตำกินบ่ มะละกอเหลืออยู่ลูกครึ่งลูก อันนี้ลูกแพรนะคะ นี่เริ่มติดแล้วนี่ ลูกแพรสีเขียว ลูกแพรยายมีอยู่หลายสายพันธุ์อยู่อุ้ยเดี๋ยวเก็บดอกอันนี้ไปฝากกระต่ายก่อนนี่ดอกหญ้า โอ้ยแม้แต่ดอกหญ้าก็โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนๆเอ้ยดู ดอกหญ้า สวยไหม เดี๋ยวเก็บไปฝากกระต่ายก่อน ดู อันนี้ โอ้ยสวย อันนี้ก็เคอเรนนะคะนี่เคอเรนดงเคอเรนทั้งนั้นเลยนี่เคอเรนสีแดง เนาะ นี่ดูต้นนั้นไม่มี ต้นนี้เต็มเลยนี่ มาต่ออีกฝั่งหนึ่งนี่มาดูอันนี้แล้วไปดูพรุนป่า ว่ามันติดไหมเพื่อน สวยมาก อันนี้ก็พรุนป่านั่นแหละนี่ พรุนป่า เอ้ยสวย ดูสิมีติดลูกไหม ติดลูกไหมอ่ะ ดูยังไม่ออกไม่ติดละมั้งนี่ ยายไม่เคยเก็บกินหรอกไอเนี่ย ปลูกไว้ให้สวยงาม อันนี้ก็ ไม่ติดนี่เดี๋ยวก็ร่วงเนี่ยมันรีบแล้วนี่ ขึ้นเองนะคะเนี่ย เฮ้ยหลอกไล่เล็กจะบานแล้วเพื่อนๆนี่ไล่เล็กไล่เล็กเริ่มมาแล้ว เฮ้ย ฟินเวอร์ฟินเวอร์ ไม่หิวแล้วข้าวนะนะเดินชมสวน <laughs> เฮ้ย โอ้ยตรงนี้บานแล้วนี่ หอมด้วย นู่นดู มันมันเป็นป่าแล้วตรงนี้นี่เฮ้ยนี่ มันมี ลูกมันมา หอมหอมไลเล็กอันเนี้ย ดูเมล็ดรวงมามันขึ้นเนี่ย พรุนป่า เมล็ดรวงมามาขึ้น เต็มเลยนี่ ขยันที่จะเก็บออกทิ้งนี่นี่ดูดิ กุหลาบยายปีนี้ไม่สวยเลย นี่องุ่นเริ่มมาแล้ว นี่ไง เริ่มมาแล้ว เริ่มอุ่นแล้ว น่าเสียดายนี่เสียดายไลแลกตาย นี่ยาย มาปลูกไว้อีกอันหนึ่งตรงนั้นก็ตาย นี่ไง ดู เดี๋ยวทำเดี๋ยวปลูกผักในสวนเสร็จปุ๊บนี่มา เกี่ยวหญ้าแถวนี้ ทำแถวนี้เสร็จเสร็จไปถอนหญ้า <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อนๆอย่างนี้แหละยาย ปลูกสวนผักเสร็จแล้วก็มาดูสวนผลไม้ เฮ้ยอันนี้ทำไม มันยังไม่มาเริ่มมาแล้วแหละนี่ นี่มาปลูกแถวนี้นี่ หนูกินตายหมดเลยนี่ หนึ่งต้นสองต้น หนูกิน เดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่ โอ้ยนี่เห็นไหม ต้องมาทำรอบนี้อีกกีวี กีวีเล็กเนาะกีวีใหญ่ปีนี้ ปีที่แล้ว ว่าจะตัดทิ้งแล้วไม่เอาไว้แล้วกีวีนะ ไม่เคยได้กินมันไม่เข้ากับสภาพบ้านยาย กีวีใหญ่ มันออกดอกแต่ว่ามันไม่ติด นี่ มันไม่เข้ากับสภาพไม่มีใครปลูกแล้วแต่ยายลองซื้อมาปลูกเฉยๆเลยเนาะ อืม โอ้นี่เชอรี่นี่ยังออกดอกอยู่สวยเลย นี่รอลุ้นตัวนี้ยายซื้อมาปลูกใหม่ คล้ายๆแม่มด เดี๋ยวมารอลุ้นกัน คล้ายๆนิ้วแม่มด เดี๋ยวมารอลุ้นกันโอ้ยดูยาสิเพื่อนๆเลย <laughs> อันนี้ไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดลูกเลย เนาะ ลูกพีชสวย สวยแต่ดอก อีโอ้ย เพื่อนๆสะออนเนาะถ้าเป็นสีชมพูนะโอ้โหเนาะถ้าเป็นออกดอกสีชมพูมันลูกพีชนะ เชอรี่นี่เสียอย่างเดียวเพื่อนๆ เหมือนบ้านเราอะเนาะไม่ฉีดยา หนอน หนอนไม่ พอพอ ติดโรคไม่รู้จะเก็บไปฝากคนอื่นหรอกเพื่อนๆเพราะว่า มันมีหนอน เออเก็บแค่พอกินเองเลือกเก็บเอา เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะแล้วเราไม่ได้ขายไม่รู้จะฉีดยาไปทำไม เออเราเก็บได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอา เก็บแค่พอกินเองเนาะแต่ว่าจะฝากคนอื่นหรืออะไรเงี้ยฝากไม่ได้เพราะมันมันมีหนอน ปีก่อนก่อนแรกๆที่ยายมาไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เนาะอะไรอะไรก็เปลี่ยนหนอนหนอนเต็มเลย สวยเนาะ ยายว่าจะลองฉีดลองฉีดยาสักหน่อย <laughs> อุ้ย ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละโอ้ยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อบอกแล้วสวนมันใหญ่ เดินชมสวนแล้วคลิปมันอาจจะยาว นี่แถวนี้แถวเห็นไหมยายถอนหญ้าไปสองรอบแล้วนี่ <laughs> ถอนหญ้าไปสองรอบแล้วไป คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ย สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน